กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้นำพระสวยๆมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อครับผมเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยกันแล้วกันนะครับ องค์แรกชิ้นแรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับมาพร้อมกรอบเก่าๆนะครับกรอบเก่านะครับกรอบเก่าสวยนะครับคลาสสิกครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจครับเลี่ยมกรอบเก่าวินเทจนะครับ องค์นี้ประเดิมองค์แรกครับราคาเบาๆนะครับราคาเบาๆนะครับเอา หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเช่นกันนะครับ องค์นี้องค์นี้องค์นี้ขึ้นผิวพายเงินนะครับขึ้นผิวพายเงินทั่วองค์นะครับ นี่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปไวๆเลยแล้วกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามนะครับจะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาครับพิมพ์ขี้ตาเนื้อหาเก่ามันนะครับเนื้อหาสวยๆครับเนี่ย อันนี้องค์ที่สามนะครับผม สนิมขึ้นทั่วองค์นะครับหมาคาบเบ้ายังพอมีให้เห็นนะครับสนิมขึ้นทั่วองค์นะครับพระสวยนะครับพระสวยนะครับ อันนี้องค์ที่สามครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ขึ้นพายเงินนะครับองค์นี้ขึ้นพายเงินสวยๆครับอันนี้องค์ที่สี่นะครับ เปิดไว้พันหนึ่งนะครับไปไวๆเลยแล้วกันนะครับพระเยอะนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะครับองค์นี้ก็เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าสวยครับองค์ที่สี่นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าครับองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้าพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้มีเป็นพิมพ์มีสร้อยสองวานนะครับมีสร้อยสองวานนะครับอันนี้องค์ที่ห้าครับสวยๆครับ อ่าองค์ที่ห้านะครับสวยๆเลยนะครับ หนึ่งพัน นะครับอ่าต่อไปองค์ที่หกครับรายการที่หกนะครับองค์ที่หกนะครับองค์ที่หกจะเป็นพิมพ์นิยมครับนี่ครับพิมพ์นิยมเนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยนะครับ คราบเบ้าเดิมๆนะครับ อันนี้องค์ที่หกครับพันหนึ่งนะครับหลวงพ่อเงินชุดนี้เปิดไว้ หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับองค์ที่เจ็ดนะครับนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่แปดครับผม อันนี้องค์ที่แปดครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปนะครับองค์ที่เก้าครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าพิมพ์ขี้ตาสวยนะครับอันนี้องค์ที่เก้าครับ หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่สิบครับองค์ที่สิบนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่า นี่ครับเนื้อเก่าเนื้อมันนะครับอันนี้องค์ที่สิบนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับเนื้อเก่าๆครับองค์ที่สิบเอ็ดครับ อันเนื้อเก่าๆครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับต่อไปองค์ที่สิบสองครับองค์ที่สิบสองนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับองค์ที่สิบสองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับองค์ที่สิบสามนะครับองค์ที่สวยนะครับองค์นี้สวยนะครับ เนื้อเก่ามันเลยนะครับนี่ฮะ เนื้อเก่าผิวเก่าๆนะครับอันนี้องค์ที่สิบสามนะครับ อ่าถูกใจแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันองค์ที่สิบสามนะครับต่อไปองค์ที่สิบสี่ครับ องค์ที่สิบสี่นะครับ พระสวยนะครับพิมพ์สวยนะครับองค์ที่สิบสี่นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต่อไปองค์ที่สิบห้านะครับอันนี้องค์ที่สิบห้าครับ อ่าองค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ รายการต่อไปองค์ที่สิบหกครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์ที่สิบหกนะครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อหาสวยงามนะครับมาพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อหาสวยงามนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปนะครับเป็นพระกิ่งเก่าครับพระกิ่งเก่านะครับพระกิ่งเก่านะครับวัดสุทัศน์ครับวัดสุทัศน์นะครับอันนี้เอาแปดร้อยนะครับพระกิ่งนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ พระปิดตานะครับเนื้อสำริดครับพระปิดตาเนื้อสำริดนะครับ พระปิดตาเนื้อสำริดเอาแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไป จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญพระเกจินะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงนะครับวัดหนองกระโดนนะครับอ่ะหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับผม แปดร้อยบาทครับ ขออนุญาตแปลไวๆเลยแล้วกันนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทสวยๆครับ อ่าแปดร้อยบาทนะครับราคาแบ่งปันนะครับ อ่ามีสองเหรียญนะครับอ่ามีสองเหรียญนะครับ นี่ครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับมีสองเหรียญนะครับมา เนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับอันนี้เอาแปดร้อยนะครับสองเหรียญนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เอาแปดร้อยพอนะครับแปดร้อยนะครับ มีสองเหรียญครับเนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ อ่ะอันนี้องค์ที่สองนะครับผมแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหัวโตนะครับเหรียญหัวโตนะครับ อันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อย มีสองเหรียญครับเหรียญหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะครับ อ่าแปดร้อยบาทนะครับ ถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะครับอันนี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเลี่ยมกรอบเก่านะครับ อันนี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ พระลีลาเม็ดขนุนนะครับองค์นี้สวยครับมาองค์นี้สวยเนื้อเก่านะครับ พระลีลาเม็ดขนุนองค์นี้สวยเนื้อเก่านะครับ อ่านี่ฮะ ใส่กรอบหาตลับใส่นี่สวยขึ้นเลยนะครับใส่กรอบขึ้นนะครับ อันนี้เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปมาดูเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จวัดระฆังครับ เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อเน่าเก่านะครับเนื้อเน่าเก่านะครับมวลสารเยอะๆครับมวลสารเยอะๆนะครับ จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆังนะครับนี่ฮะด้านข้างด้านด้านหลังนะครับรอยปีรอยแยกต่างๆสวยงามนะครับ มวลสารเยอะๆนะครับมวลสารเยอะๆเด่นชัดเลยนะครับ สมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอาพันหนึ่งแล้วกันนะครับหนึ่งพันบาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับมวลสารเยอะมากเลยนะครับ เนื้อหนึกนุ่มมวลสารเยอะมากเลยนะครับอันนี้องค์ที่สองครับพี่ๆนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สามนะครับองค์ที่สามเนื้อเข้มดีนะครับ เนื้อเข้มๆนะครับอันนี้องค์ที่สามครับผมหนึ่งพันนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่นะครับอชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับองค์ที่สี่นะครับ ต่อไปองค์ที่ห้าครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ องค์ที่ห้าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับ มวลสารเน้นๆครับเนื้อสวยมวลสารเน้นๆครับนี่ครับ เนื้อเก่าเนื้อสวยมวลสารเน้นครับมวลสารเน้นๆนะครับ ห้าร้อยบาทเอ่อหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับสำหรับสมเด็จนะครับพูดผิดนะครับหนึ่งพันบาท ต่อไปอีกองค์หนึ่งครับอันนี้องค์ที่หกครับมาวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยครับเนื้อสวยนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พันหนึ่งนะครับเปิดไว้หนึ่งพันบาทครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้วัดท่ามะไฟนะครับ วัดท่ามะไฟนะครับเนื้อเก่านะครับอันนี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับแปดร้อยบาท จะมีสององค์นะครับหลวงพ่อเงินท่ามะไฟอีกองค์ อ่ะนี่ครับผม จะมีสององค์นะครับสวยๆนะครับสวยเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อเก่าสวยทั้งสององค์เลยนะครับนี่ อ่ะเอาแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับอันนี้เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไปเก่านะครับเก่านะครับ อ่ะต่อไปรายการต่อไปเป็นตะกรุดคู่ชีวิตนะครับหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะครับ อ่ามีอั่วนะครับเนื้อตะกั่วถักเก่านะครับ อันนี้ดอกอันนี้ดอกที่หนึ่งแล้วกันนะครับดอกที่หนึ่งนะครับอ่าเปิดไว้ดอกละหนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับนะฮะ อันนี้ดอกที่หนึ่งครับผมหนึ่งพันบาทนะครับ ต่อไปดอกที่สองนะครับ ดอกที่สอง สวยนะครับสวยทั้งสองดอกเลยนะครับดอกที่สองนะครับดอกนี้ก็เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทครับ อ่ะต่อไปนะครับขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระเปิมลำพูนครับองค์นี้เนื้อเขียวนะครับพระเปิมลำพูนเนื้อเขียวนะครับโพเด้งๆนะครับนี่ฮะโพเด้งๆสวยมีหน้ามีตาครับสวยมีหน้ามีตานะครับพระเปิมลำพูนนะครับอันนี้เอาพันหนึ่งแล้วกันนะครับ หนึ่งพันบาทครับผมหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับอ่าพิมพ์คีไก่นะครับ ไก่หางห้าเส้นครับหลวงพ่อปานนะครับอันนี้เอาแปดร้อยนะครับผมแปดร้อยบาทครับอ่าต่อไปจะเป็นพระร่วงทรงเกาะนะครับพระร่วงทรงเกาะสุโขทัยนะครับองค์นี้หายากครับเป็นเนื้อชินเขียวครับเป็นเนื้อชินเขียวนะครับ เนื้อชินเขียวหายากนะครับผมพระร่วงทรงเกาะสุโขทัยนะครับมีสามองค์นะครับมีสามองค์นะครับ อันนี้เอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองสวยนะครับสวยทุก ทั้งสามองค์เลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สามครับผมเป็นเนื้อชินเขียวครับ อ่ะอันนี้องค์ที่สามนะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ อ่ะต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระพุทโธน้อยนะครับ เนื้อผงว่านนะครับเนื้อผงว่านพุทธคุณนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้เอาเจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะครับเจ็ดร้อยนะครับจะมีสององค์นะครับพิมพ์ใหญ่ <coughs> ไปไหนแล้ว อีกองค์หาไม่เจอนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์เล็กนะครับมีเป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กนะครับนี่ฮะ พิมพ์เล็กจะมีสามองค์ครับพระพุทโธน้อยนะครับ พระพุทโธน้อยนะครับคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับนี่ครับ สวยนะครับสวยมากเลยนะครับ ในองค์ที่หนึ่งครับผมเจ็ดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับองค์นี้ก็เอาเจ็ดร้อยบาทนะครับองค์ที่สองครับผม เจ็ดร้อยนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สามครับองค์ที่สามสวยนะครับสวยเลยนะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับองค์นี้เอาแปดร้อยพอนะครับ แปดร้อยบาทครับพิมพ์ขี้ตาพิมพ์สวยนะครับพิมพ์สวยนะครับแปดร้อย ต่อไปนะครับนะองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับมา เนื้อแก่ทองนะครับมา แปดร้อยบาทครับเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสมนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ที่สองอันนี้องค์ที่สามครับพิมพ์ขี้ตา แปดร้อยนะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับอ่าต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินยังมีหลายองค์อยู่นะครับ อ่าพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาสวยๆครับ แปดร้อยนะครับองค์นี้นะฮะ <coughs> นี่เป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับอ่ะเป็นพิมพ์มีสร้อยสังวาลนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทครับ อ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นขุนแผนนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับอันนี้ก็เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท อ่าหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวจะมีอยู่ พิมพ์ขุนแผนจะมีอยู่สององค์นะครับ อ่านี่ครับอันนี้องค์ที่สองครับผมแปดร้อยนะครับ และอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นพิมพ์พระลีลานะครับมา อีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ลีลานะครับ แปดร้อยบาทครับหลวงพ่อโบยนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปก็จะเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงเกสรครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ อ่าอันนี้เอาแปดร้อยนะครับปิดตาผงเกสรหลวงปู่โต๊ะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระอ่าผง พระมเหสวนนะครับจำชื่อผิดไปแล้วนะครับอันนี้มเหสวนครับสุพรรณบุรีนะครับอันนี้เอาแปดร้อยเช่นกันครับแปดร้อยนะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับอันนี้เป็นชิ้นเขียวนะครับชิ้นเขียว นะครับองค์ที่สองพิมพ์ใหญ่ครับ อันนี้ก็แปดร้อยพอนะครับ องค์ที่สองนะครับ ชิ้นเขียวจะมีสององค์นะครับมีสององค์พิมพ์ใหญ่นะครับชิ้นเขียวพิมพ์ใหญ่มีสององค์ครับนี่ครับ สวยนะครับสวยเลยนะครับ แปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับราคาแบบแบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่า กุวังบัวนะครับอันนี้เป็นเนื้อชิ้นเขียวครับกุวังบัวนะครับอันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็นพิมพ์หลังนาคปกนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่หลังนาคปกนะครับหายากครับพิมพ์นี้หายากครับ พระมเหสวนนะครับ เอาแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยบาทนะครับ พิมพ์ใหญ่จะมีสององค์นะครับเนื้อเนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับ นี่ครับผมเนื้อเก่าเนื้อสวยนะครับ แปดร้อยนะครับผม ไปไวๆนะครับขออนุญาตไปไวนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระตุ้มกอครับ อ่าพระตุ้มกอเนื้อมันๆนะครับเนื้อมันๆนะครับอันนี้เอาองค์ละแปดร้อยแล้วกันนะครับ แปดร้อยบาทนะครับอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับองค์นี้ก็สวยครับ แปดร้อยบาทนะครับสวยคลาสสิกนะครับองค์ที่สอง นะครับต่อไปองค์ที่สามนะครับ เนื้อเก่านะครับเนื้อเก่าแร่ดอกมะขามขึ้นสวยๆเลยนะครับมา แร่ดอกมะขามขึ้นสวยๆเลยนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับผมแปดร้อยนะครับ อ่าต่อไปองค์ที่สี่นะครับอันนี้องค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่องค์นี้ก็สวยคลาสสิกนะครับองค์ที่สี่นะครับแปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับผมอันนี้องค์ที่ห้าครับนี่ฮะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปองค์ที่หกนะครับเป็นพิมพ์กลางนะครับ อ่ะองค์นี้เป็นพิมพ์กลางนะครับเอาแปดร้อยนะครับซุ้มกอนะครับสวยนะครับสวยนะครับแปดร้อยบาทนะครับ อ่าต่อไปเป็นพระผงสุพรรณนะครับอ่าพระผงสุพรรณนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้ากลางนะครับพิมพ์หน้ากลางนะครับสภาพสวยนะครับ อ่าสภาพสวยนะครับองค์นี้ขอพันหนึ่งนะครับพระสวยครับหนึ่งพันบาทนะครับพระซุ้มคอเอ้ยพระผงสุพรรณนะครับพิมพ์หน้ากลางนะครับ จุดต่อไปอีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่ อ่าองค์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับอ่าองค์นี้ขอพันหนึ่งเช่นกันนะครับ หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับพระเปิมนะครับพระเปิมลำพูนนะครับอันนี้เอาแปดร้อยนะครับผม อ่ะแปดร้อยบาทนะครับพระเปิมลงรักเก่านะครับ พระเปิมลงรักเก่านะครับจะมีสององค์นะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับอ่ะรูปไม่ชัดเจนยังไงไวยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณองค์นี้เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับสภาพสภาพสวยเลยนะครับผมว่านะครับองค์นี้นะครับเนื้อสวยมันนะครับเนื้อสวยมันมันนะครับมันนะครับนี่ฮะ พิมพ์หน้าแก่นะครับ สวยเลยนะครับองค์นี้นะฮะ อันนี้เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ มาพันหนึ่งพันหนึ่งนะครับพูดผิดนะครับพันหนึ่งนะครับพิมพ์หน้าแก่นะครับพระผงสุพรรณนะครับอ่าต่อไปนะครับรายการต่อไปอ่าเป็นพระ อ่าหลวงพ่อทาบนะครับสมเด็จหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งครับ อันนี้เอาห้าร้อยครับ ห้าร้อยองค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองครับองค์ที่สองนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้องค์ที่สามนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่นะครับองค์ที่สี่นะครับนี่ฮะ อันนี้องค์ที่สี่นะครับองค์นี้ก็เอาห้าร้อยนะครับผม ต่อไปเป็นจอบเล็กนะครับอ่าจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยคลาสสิกครับ สวยคลาสสิกหน้าตาหลวงพ่อยังยิ้มยิ้มอยู่นะครับ อันนี้ขอพันหนึ่งนะครับ อันนี้เอาพันหนึ่งนะครับหนึ่งพันบาทนะครับจอบเล็กมีองค์เดียวนะครับจอบเล็ก ต่อไปเอามาเหตุสวนยังไม่หมดนะครับมาเหตุสวนนะครับ มีหลายองค์อยู่นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แคปหน้าจอแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับอันนี้แปดร้อยบาทนะครับสำหรับพระมเหสวนนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นพระเหรียญนะครับเหรียญอันนี้ซีล รักษาสภาพผิวไว้แล้วกันนะครับอันนี้เอาแปดร้อยครับผมเหรียญหลวงปู่ศุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าครับแปดร้อยบาทนะครับ จะมีสองเหรียญนะครับมีสองเหรียญนะครับอันนี้เหรียญที่สองครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้เอาแปดร้อยนะครับหลวงปู่ศุขนะครับมีสองเหรียญนะครับ ต่อไปรายการต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ สวยครับเหรียญหลวงพ่อเดิมครับมา แปดร้อยบาทนะครับนี่เหรียญที่สองนะครับ มีสองเหรียญนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับเอาเหรียญละแปดร้อยนะครับ ชอบก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นพระกุท่ามะปางนะครับพระกุท่ามะปาง นะครับเนื้อระเบิดดีนะครับเนื้อระเบิดดีนะครับอันนี้เอาแปดร้อยบาทครับท่ามะปางนะครับ ต่อไปเป็นพระลีลากำแพงขาวนะครับองค์นี้ก็เนื้อระเบิดระเบิดนะครับ พระลีลากำแพงขาวครับแปดร้อยนะครับราคาเบาๆต่อไปเป็นพระขุนแผนนะครับหลวงพ่อเต๋ นะครับอันนี้จะกรอบ ตลับเป็นนะครับปิดข้างหลังนะครับขุนแผนหลวงพ่อเต๋เอาแปดร้อยเช่นกันนะครับแปดร้อยบาทครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานอันนี้จะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์พระอุปคุตนะครับพิมพ์พระอุปคุตนะครับอ่าองค์นี้ก็เอาแปดร้อยนะครับราคาเบาๆนะครับเบาๆนะครับต่อไปเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วลองพิมพ์นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อกล้วยนะครับเนื้อทองฝาบาทครับ อันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ ขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับพิมพ์พายคู่ครับ ขุนแผนพันกลางพิมพ์พายคู่นะครับวงนี้เอาพันหนึ่งนะครับ หนึ่งพันบาทครับพายคู่นะครับหนึ่งพันบาทนะครับ มีสององค์นะครับมีสององค์นะครับนี่ฮะ สวยๆทั้งสององค์เลยนะครับใส่กรอบสวยทั้งสององค์เลยนะครับ อ่ะหนึ่งพันบาทครับผม พร้อมกรอบนะครับ กรอบเก่าดีนะครับอ่าต่อไปเป็นนางนะครับนางสามนางนะครับสามนางกูวัดใหญ่พิษณุโลกครับสามนางนะครับ อ่าองค์นี้เอาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นพระเลี่ยงนะครับพระเอ่อพระสามนะครับพระสามลำพูนนะครับ อันนี้เอาพันหนึ่งนะครับพระสามลำพูนนะครับเนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับเนื้อแห้งแก๊กเก่านะครับเอาพันหนึ่งนะครับพระสามลำพูนหนึ่งพันบาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้นะครับหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าครับองค์นี้เอาแปดร้อยนะครับเนื้อตะกั่วนะครับมีสององค์นะครับหลวงปู่สุขนะครับ อ่าหลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วมีสององค์นะครับอันนี้องค์ที่สองครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับสวยทั้งสององค์เลยนะครับสวยทั้งสององค์นะครับ มีจานด้วยนะครับองค์นี้เอาแปดร้อยบาทครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นพระสังกัจจายหลวงพ่อกลวยนะครับมาเนื้อดินจุ่มรักนะครับมีกริ่งนะครับเนื้อดินจุ่มรักมีกิ่งนะครับอันนี้เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ อ่ามีสององค์ครับมีสององค์นะครับพระสังกัจจายมีสององค์ครับ เนื้อดินจุ่มรักนะครับแปดร้อยบาทนะครับ อชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะหลวงพ่อแดงอันนี้พันห้าครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ผิวไฟผิวไฟแดงๆนะครับผิวไฟแดงๆนะครับต่อไปเป็นพระ พระสิบสองนะครับพระสิบสองลำพูนนะครับอาจจะมีซ่อมนะครับมีซ่อมหน่อย นะครับ เนื้อเขียวนะครับได้หายากนะครับเนื้อเขียวพระสิบสองลำพูนนะครับอันนี้เอาพันหนึ่งนะครับหายากครับหายากนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระชีโบนะครับถูกทาย่านท้ายตลาดนะครับปิดตานะครับ อาหารที่องค์ที่หนึ่งนะครับแปดร้อยนะครับต่อไปองค์ที่สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปไวๆนะครับอันนี้องค์ที่สองครับผมแปดร้อยบาทนะครับ อ่าต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดสะพานสูงนะครับ อันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทนะครับองค์ที่หนึ่ง อันนี้องค์ที่สองครับปิดตาหลวงพ่อทองสุขครับ นะองค์ที่สองแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับองค์ที่สามอันนี้ก็แปดร้อยพอนะครับ แปดร้อยบาทนะครับองค์ที่สามนะครับต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะครับ อันนี้องค์ที่สี่นะครับแปดร้อยนะครับต่อไปองค์ที่ห้าครับผม มีห้าองค์นะครับปิดตาหลวงพ่อทองสุขนะครับต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับลงรักปิดทองนะครับลงรักปิดทองเก่าๆนะครับนี่ฮะ สวยนะครับสวยนะครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับอันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับมาอันนี้องค์ที่หนึ่งครับผมแปดร้อย ต่อไปองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองครับ อ่าองค์นี้ก็เอาแปดร้อยบาทครับองค์ที่สองนะครับ ต่อไปองค์ที่สามครับสวยๆครับองค์ที่สาม แปดร้อยบาทครับองค์ที่สามนะครับ ต่อไปองค์ที่สี่ครับองค์ที่สี่นะครับ อันนี้ก็เอาแปดร้อยนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันอันนี้องค์ที่ห้าครับผม องค์ที่ห้านะครับองค์นี้ก็แปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับองค์ที่หกครับองค์ที่หก องค์ที่หกแปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่เจ็ดครับ องค์ที่เจ็ดนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่แปดครับผม ในองค์ที่แปดครับ แปดร้อยนะครับ ต่อไปองค์ที่เก้าครับองค์ที่เก้า องค์ที่เก้าองค์นี้ก็แปดร้อยบาทนะครับ ต่อไปองค์ที่สิบนะครับองค์ที่สิบ อ่าองค์ที่สิบนะครับอ่าชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า ห้า หก หก สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ